ล้านนานะครับผมจาก YouTube Channel TheGuidelanna ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ปั๊มปตทนะครับผมบน เส้นทางแถวแถวแถวน้ำแพร่นะครับผมตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดงนะครับเส้นทางข้างหน้าที่เห็นเนี่ยเป็นเส้นทางเลียบคลองชลประทานนะครับซึ่งมุ่งหน้าสันป่าตองจอมทองนะครับไปทางพวกนู้นได้วันนี้ผมแวะทานข้าวครับนี่ครับ ร้านทานข้าวเขาบอกว่าเป็นร้าน ร้านลุงไทยนะครับข้าวแกงลุงไทย คือข้าวแกงลุงไทยเนี่ยที่เชียงใหม่เขาก็จะดังนะครับอยู่ตรงหลังกองบินนะครับผมเราไปกินข้าวแกงกันครับ
ค่ะ
ครับผม เราใส่ถ้วยนะครับ
ใส่ถ้วย
เอาไข่พะโล้ครับ
ไข่พะโล้
ครับ
กี่ฟองดีคะ
ฟองเดียวครับ น่ากินทีเดียวครับ แล้วก็อันนั้นเป็นพะแนงหมูหรือเปล่าครับ
ค่ะ
ครับผมพะแนงหมูครับ
ข้าวกี่จานคะ
จานเดียวครับ มันน่ากินทีเดียวครับ อันนี้เป็นสาขากับที่หลังกองบินเจ้าเดียวกันหรือเปล่าลุงไทย
ค่ะ
เจ้าเดียวกัน
สูตรเดียวกันค่ะแต่อันนี้ทำที่หางดง
อ๋อโอเคโอเคครับผม เป็นอ่าข้าวแกงนะครับผมร้านข้าวแกงลุงไทยครับสาขาสองนะครับก็คือสาขาแรกเขาอยู่ที่กองบินนะครับแล้วก็สาขาสองสุดเขาบอกว่าสูตรเดียวกันนะครับน้องที่ผมคุยด้วยเขาบอกสูตรเดียวกันแต่ว่าทำที่หางดงครับ นี่ครับก็เป็นพะแนงหมูกับไข่พะโล้นะครับผมที่ผมสั่งมาชิม
สาวมิสทีน บนอยู่คนเดียวอะ
สนใจรับสินค้ามาขายในร้านไหมลุง
ฮะ
อืม
โอ้ยพวกที่ร้านไม่สั่งมาแล้วก็มาร้านเนี่ยขายอะไรเหรอ
สูตรเดียวกันจริงรสชาติเดียวกันเลยครับ อร่อยครับอร่อย รสชาติเดียวกับที่ ที่หลังกองบินสี่สิบเอ็ดนะครับผมที่ เอ่อเชียงใหม่ครับในเมืองครับ
ฮะ ก็ร้านของลุงนะ ร้านของลุงนี่แหละ
อร่อยครับ ลองชิมไข่พะโล้นิดนึง
รอพี่นามาอยู่ ให้ดูตั้งแต่เข้าร้านแล้ว
สูตรเดียวกันจริงๆครับกับที่หางดงอร่อยครับ
โอ้ยลุงกินหมดเกลี้ยงเลย
นี่ครับถ้าใช้เส้นทางนี้นะครับ เส้นทาง เลียบคลองชลประทานนะครับ
รายงานตัวเหรอ อะไร
แล้วก็เลียบคลองชลประทานเนี่ย ถ้าเรามุ่งหน้าไป ดอยอินทนนท์นะครับผมก็จะไปรวมกับ ทางหลัก ที่มุ่งหน้าดอยอินทนนท์ทางแถวสันป่าตองนะครับผมใช้เส้นทางนี้สะดวกครับแล้วก็แวะทานข้าวนี่ครับปั๊มปตทนะครับผมข้าวแกงลุงไทยสาขาสองครับ